ย โชว์ โชว์ อุ้ย เอ้ย เอ้ย แล้วพี่น้องผม มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้น อุ้ย เผือกจมครับ เผือกจม นี่พี่น้องเห็นบ่ เชือกผมผูกไว้จากปลายนั่น โยงมาปลายทางนี้นะครับพี่น้องผม พุ้น โยงไปปลายนั่น แต่ว่าจมครับ อู้ จม จม อู้ อุ้ย สุดยอด สุดยอด เอา ได้ลุ้น ได้ลุ้นพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันว่าสิ อู้ จม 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 มาลูกมา ลุ้นกันครับพี่น้องว่า อู้ อุ้ย อุ้มขยม นี่ อู้ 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 ใจเย็น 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 อู้ คือแฮงแท้วะ โอ้ย ไม้พาย ไม้พาย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย ขออภัยพี่น้องเอ้ย ลุ้นกัน ไอ้หยัง เอ้ย บ่ทันเห็นตัว ไอ้หยัง ลุ้นกันครับผม อุ้ย ยอมจารย์วูซะ ยอมซะ อู้หู อู้หู อุ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเห็นตัวนะครับ อุ้ย ฟาด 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 เอ้ย อุ้ย เห็นแวบแวบ อึ๊บ เอ้ย เห็นแวบแวบ โอ้ ไอ้ค้าวครับผม โอ้ เดี๋ยว พี่น้อง ให้ถ่ายท่าใหม่ก่อน โอ้ เอา ได้เห็นตัวครับ อุ้ย ขออนุญาตถ่ายท่าใหม่ครับผม เอา ลุ้นกันพี่น้อง ได้ท่าใหม่ถ่ายแล้ว อู้ บักใหญ่ครับผม โชว์ โชว์ อุ้ย เอ้ย เอ้ย ขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมา อึ๊บ อ้า เรียบร้อยครับผม ไอ้ค้าว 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 อุ้ย ใส่บักงามๆ เลยพี่น้อง ปุ้น อู้ โอ้ ประมาณใส่ 2 โลกว่าๆ ครับผม เอ้ย ได้การ <laughs> เออ เอาจังใดละวะ อึ๊บ เอานี่พี่น้องผม มาน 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 มาแล้ว มาแล้ว บักค้าว ไอ้ค้าวใหญ่ครับผม แต้มแรกของปีครับพี่น้อง ปีนี้จารย์โวใส่เบ็ดไว้ นี่ครับ เหยื่อที่จารย์โวใส่เด้อพี่น้อง นี่ เป็นปลากุ่มปลาขาวนะครับพี่น้อง เหยื่อที่ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วนะครับพี่น้องผม เอา ได้การ นี่ครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับพี่น้อง เป็นปลาขาว ปลากุ่มนะครับ กับเบ็ด เบ็ดนี่เป็นใส่เบ็ดโชกุนเบอร์ 18 นะครับพี่น้องผม แล้วก็ปลาตัว 3 เซนครึ่งนะครับ จารย์วูกางมองเอา แล้วก็เอามาใส่เบ็ด สำหรับสายหน้าที่ใส่เป็นสาย PE เบอร์ 10 นะครับพี่น้องผม เอา ใส่เป็นเบ็ดเผือกนะครับพี่น้อง เอา นี่แหละสำหรับเหยื่อที่จารย์วูใส่ก็ได้ วิธีเกาะเกี่ยวกับแบบนี้นะครับพี่น้อง ปล่อยลงไปเลยครับผม นี่จังลุ้นกันครับ